คลิปนี้มาเฉลยนะครับว่าข้อสอบกพล่าสุดที่ออกเนี่ยในส่วนที่เป็นข้อสอบ vocab ก็คือข้อสอบคำศัพท์นะครับในกพปี 65 นะออกอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะพาไปตะลุยข้อสอบนะที่จำมาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเจตนาไม่ได้ต้องการจะให้มาดูว่าเฮ้ยไอข้อสอบที่ทำไปเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านไม่ใช่ เพราะว่าถ้าโฟกัสแบบนี้ครับอย่างแรกคือเครียดอย่างที่สองคือเดี๋ยวจะมีการขิงกันในโลกโซเชียลนะโอ้ไม่เห็นยากเลยโอ้ยคนไปทำอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคนผ่านก็จะบอกว่าง่ายคนทำได้ก็จะบอกว่าง่าย เราจะเกิดดราม่าแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับเจตนาที่จะต้องการให้เกิดขึ้นจริงๆคือตรงนี้ครับเราไม่ได้ดูว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เราแค่มาดูว่า เรามาตั้งคำถามใหม่ว่าเขาเอาคำศัพท์จากไหนมาออกข้อสอบเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะ go on คนที่จะสอบปี 66 67 68 69 ไป 70 ไปจนกว่ากพเขาจะเลิกจัดสอบเนี่ยจะได้เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้โฟกัสประเด็นนี้นะว่าเฮ้ยที่ผมเอามาทำให้ดูเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ดูว่าผ่านไม่ผ่านง่ายไม่ง่ายให้เอาไปขิงกันอะไรไม่ใช่นะครับเราต้องดูดซับความรู้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองเราดูสิว่าเฮ้ยข้อสอบเขาเอาคำศัพท์จากไหนมาออกข้อสอบแล้วพอเรารู้ว่าเขาเอาคำศัพท์จากไหนมาออกข้อสอบอะ เราจะสอบรอบต่อไปใช่ไหมซึ่งมันมีเวลาอีกนานพอสมควรเลยแหละพอเรารู้ว่าเขาเอาจากไหนมาออกข้อสอบเราเตรียมมันตั้งแต่วันนี้เลยครับเหมือนกับจะไปวิ่งมาราธอนวิ่งแบบไอรอนแมนอย่างเงี้ย100 กิโลเมตรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซ้อมตั้งแต่วันนี้ไงนะให้กำลังขาเรามันวิ่งได้อะนะครับระยะยาวแล้วพอถึงวันสอบปี 66 67 68 ผมเนี่ยบอกเลยไม่ได้มาขิงนะฮะ ผมตก ไม่ต่ำผมสอบไม่ต่ำกว่า5รอบจนผมจำไม่ได้ว่าตกลง6 7รอบหรือว่า5รอบแต่มั่นใจว่าไม่ต่ำกว่า5รอบผมไม่ใช่คนเก่งอะไรผมตกแล้วตกอีกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องภาคกกพไม่ใช่เรื่องที่จะมาขิงข่มอะไรกันได้ นะเพราะฉะนั้น เราเตรียมตัวสอบเพื่อให้เกิดพลังบวกในใจคือรู้ทิศทางข้อสอบมาจากไหนแล้วก็วางแผนในระยะยาวเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าถ้าเราจะวางแผนระยะยาวทำยังไงมาดูข้อแรกก่อนนะครับข้อแรก meeting will be จุดๆ on Monday don't forget to mark your calendar นะครับก็คืออะไรครับจริงๆมันเป็นข้อสอบคำศัพท์มันก็ต้องแปลเนาะผมไม่สามารถมาบอกว่าเดาตรงนี้เลยครับอะไรเงี้ยบอกไม่ได้นะครับ The meeting นะถ้าจะเดาก็คือถ้าแปลไม่ออกเนี่ยไอ้คำแรกๆนะครับก่อนจะตรงเนี้ยไอ้เซตตรงเนี้ยมันเป็น verb ในอนาคตนะครับคำที่มันอยู่ก่อน verb อ่ะมันจะเป็นประธานซึ่งทั้งก้อนของมันจะเป็นคำนามนะครับ The meeting ก็คือการประชุมนะครับการประชุม จะ อะไรครับจะจุดๆ on Monday ในวันจันทร์ don't อย่า forget forget นะ forget ก็คือ Forget forgot อ่ะนะก็คืออะไรครับ ลืม to mark your calendar mark ก็คือเนี่ยติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเงี้ย mark นะครับ your calendar นะก็คือปฏิทินนะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีคำศัพท์อะไรยากนะครับ ก็คือ การประชุมเนี่ยจะอะไรในวันจันทร์นะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมการประชุมจะอะไรในวันจันทร์นะครับ ก็อย่าลืมที่จะ mark เขาเรียกว่าอะไร กำหนดค่าในเรียกทับศัพท์ดีกว่า อย่าลืม mark วันที่จะมาประชุมอ่ะ ในปฏิทินของคุณนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอข้อสอบแบบนี้เราก็ลองแปลเป็นไทยแล้วก็แต่งว่ามันควรจะใช้คำไทยอะไรแทนลงไปนะครับ การประชุมจะจุดๆนะการประชุมจะจุดๆในวันจันทร์นะ มันก็ได้แค่อะไรครับจะอะไรฮะ จะถูกจัดถูกไหมจะถูกจัดในวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้นคำไหนที่มีความใกล้เคียงกับคำว่าถูกจัดที่สุด นะถูกจัดถ้าพูดถึงในเชิง grammar ต้องดูนิดนึงนะครับ ประธานมันไม่ได้จัดเอง การประชุมมันไม่ได้จัดเอง ถ้าบอกว่าปอผมเนี่ยผมจัดประชุมอย่างเงี้ยได้นะครับ ผมจัด the meeting อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าโครงสร้างอันเนี้ย จะสังเกตว่าทุกอันมันเป็น verb 3 ถูกไหมเนี่ย verb 3 ชัดเจนนะครับ อาจจะมีบิวที่ลังเลว่า verb 3 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็ verb 3 เหมือนกันนะฮะทำไมมันเป็น verb 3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  หมดนะครับ เพราะว่ามันโดนจัดมันเป็นรูป passive voice นะครับ will be แล้วก็บวก verb ช่อง 3 เนี่ยมันแปลว่าจะถูกจัด มันไม่ได้แปลว่าการประชุมจะจัด เพราะว่าการประชุมมันโดนมันจัดตัวมันเองไม่ได้มันไม่มีชีวิตนะครับ มันจะต้องถูกจัดถูกกระทำนะประธานเป็นผู้ถูกกระทำอันนี้เขาเรียกว่า passive voice นะครับ ก็คือการประชุมจะถูกจัดนะทีนี้คำไหนที่มันจะแปลได้ว่าถูกจัดนะครับ ถูกจัดนะ Held held มาจากช่องหนึ่งก็คือ hold นะครับ hold ก็คืออะไรครับ hold ก็คือแปลว่าจัดนั่นแหละเออจัดนะครับ ถ้า hold on ก็คือรอแป๊บนะแต่อันนี้มันเป็นสแลงถ้า hold on นะรอแป๊บนะครับ หรือ hold แปลว่าถือก็ได้นะในฟังก์ชันมือถือบางอย่างมันจะมี hold นะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วคุณมือไปโดนหน้าจออะไรแบบนี้มันจะไม่เปลี่ยนเขาเรียกว่า hold อยู่นะครับ ก็แปลว่าถือแปลว่าจับ แปลว่าจัด เอามือไปจัดเนี่ยกิริยาที่ใช้มือเนี่ยเอามือจัดจับวางจับวางอย่างเงี้ยเขาเรียก hold นะครับ build นะก็คือสร้างนะครับ ถ้า build คือสร้างการประชุมจะถูกสร้าง ส่วนใหญ่สร้างใช้กับพวก construction นะครับ ก็คือพวก สิ่งก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ produce produce ก็แปลว่าผลิต ผลิตหรือสร้างคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับผลิตของผลิตรายการทีวี อย่างผมเนี่ยผมกำลัง produce คลิปอย่างเงี้ยก็คือผลิตคลิปขึ้นมานะครับ แต่การประชุมเราไม่ใช้ produce นะฮะ works work ก็แปลว่าทำงานนะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะก็แปลว่าทำงาน การประชุมจะถูกทำงาน เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อที่1นะโอเค ผมไม่ได้ต้องการให้มาโฟกัสว่าเฮ้ยเราทำเนี่ยถูกหรือผิดถ้าคนที่เขาสอบไปแล้วนะ ก็สอบง่ายหรือยากไม่อยากให้ดูตรงนี้ อยากให้ดูว่า ลองโฟกัสนะครับคำเหล่านี้ เป็นคำที่เอาข้อสอบเอามาจากไหน เอามาแต่งข้อสอบจากไหน ถ้าพวก Monday อะไรผมไม่พูดนะ ง่ายเกิน Monday don't เนี่ยนะครับ แต่พวกเนี้ยอย่าง mark ก็เป็นคำที่เราใช้ทับศัพท์นะครับ calendar ก็เป็นคำที่เจอในชีวิตประจำวัน แต่พวกคำอย่างเงี้ยครับ forget นะ meeting นี่ก็คือใช้ทับศัพท์อยู่แล้วเนี่ย หรือ choice ทุกคำนะครับ choice ทุกคำมาจากสิ่งที่เรียกว่า Oxford 3,000 บางคนยังไม่รู้ Oxford 3,000 คืออะไรก็คือสถาบัน Oxford นะครับที่ทำ Dictionary เนี่ยเขาทำการสำรวจสถิติว่าคนที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้แบบในระดับที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แบบที่กพเขาต้องการให้ข้าราชการรู้ มีความรู้ระดับนั้นน่ะเขาเรียกว่าอยู่ประมาณ A1 ถึง A2 นะครับ พวกนี้ จะมีศัพท์อยู่ 3,000 คำที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับ ผมเคยแนะนำไปหลายครั้งแล้ว ทุกวันนี้search Google ก็ยังเจอติด ผมขึ้นหน้าหนึ่ง Google เลย ลอง search แบบนี้ครับ ใช้คำว่าพี่แมง ปออย่างนี้นะ แล้วก็ Oxford 3,000 เนี่ยพี่แมงปอ Oxford 3,000 search ใน Google แล้วคุณจะเจอ Oxford 3,000 นะครับ จะมีคำทั้งหมด 3,000 คำ ซึ่งผมแนะนำมาผมลองไปดูสถิติ ผมแนะนำมาตั้งแต่ปี 62 นะครับ บอกว่านักเรียนที่รักแฟนเพจที่รักทุกคนครับ พี่ทำมาแจก เอาไปท่อง เอาไปดู เอาไปแนะนำวิธีไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครทำตามตัวเนี้ย นะ62 หรือ 63นี่แหละผมจำไม่ได้เนี่ย RRT สัก63 แล้วกัน ไม่ต่ำกว่า 2 ปีที่ผมแนะนำไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครทำตามนะ ข้อนี้คุณจะว่าง่ายเลยนะครับ อันนี้คือข้อแรกที่ผมวิเคราะห์ว่าที่มาของข้อสอบคืออะไร แล้วผมให้ลายแทงไปแล้วสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยอ่อนอังกฤษ แต่ว่าอนาคตเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องสอบนะครับ ไม่ว่าจะกพหรือสนามอื่น จะได้รู้ว่าเราจะต้องไปทำการบ้านนะไปซ้อมวิ่งระยะไกล ในเมื่อกพมันคือการวิ่งมาราธอนนะเราจะต้องซ้อมวิ่งแบบไหนตั้งแต่วันนี้อย่างเงี้ย ผมให้ขุมทรัพย์ไปแล้วนะครับ ต่อมา illness and death สมมุติแปลคำใดคำหนึ่งไม่ออกเวลามีการเชื่อมด้วยคำว่า and ความหมายเหมือนกัน death ทุกคนน่าจะแปลออกเนาะตายนะครับ illness ก็คล้ายๆตายก็คืออะไรเจ็บป่วย เจ็บป่วยล้มตายที่คนไทยพูดจุดจุดจุด to lung disease disease นี่คืออะไรครับ disease คือโรค lung ก็คือปอดนะครับ have occurred นะก็คือ occur ก็คือเกิดขึ้นนะ occur จะคล้ายๆ happen แต่ occur มันจะเกิดแล้ว เขาเรียกว่าเกิดแล้วจมจ่อมหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กับสมองกับหัวใจกับอารมณ์ กับร่างกายนะครับ มันไม่ใช่เกิดขึ้นแบบธรรมดานะเพราะฉะนั้น occur both เวลาเจอ both เนี่ยก็คือมันจะต้องมีของสองสิ่งทั้งแปลว่าเหมาเหมาเหมาทั้งสองอย่างนะ both กับ and จะมาคู่กันเสมอนะครับเป็นเขาเรียกว่า correlative นะครับก็คืออะไรครับ young people and older adult ก็คืออะไรครับ ก็คือมะเร็ง โรคปอดเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทั้งสองก็คือทั้งคนหนุ่มสาวกับคนแก่คนอายุเยอะผู้สูงอายุนะครับ ทีนี้ เราจะเอาอะไรมาเติมนะครับ ถ้า related เนี่ยแปลว่าเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องใช้คำว่าเกี่ยวเฉยๆนะครับ ถ้า respected นะก็คืออะไรครับ respected ก็คือเคารพนับถืออะไรแบบเนี้ยนะครับ reveal reveal ก็คือการเหมือนกับเปิดเผย ผมเขียนเปิดเฉยๆแล้วเปิดเผยอย่างเงี้ยเปิดเผยนะครับ represented คือแทนที่ ตัวแทนบางทีก็ใช้คำว่า represent ก็ได้นะครับ หรือถ้าใช้เป็น verb ก็คือ represented นะครับ represent ก็แปลว่าแทนนะครับ ทีนี้ คำนี้ประโยคนี้มันต้องใช้ว่าอะไร คืออาการแบบเจ็บป่วยล้มตายเนี่ย มันก็ต้องอะไรครับ เคารพไหมเคารพปอด เคารพโรคปอด ไม่ใช่ เปิดเผยโรคปอด แทนที่โรคปอด ไม่ใช่ มันต้องอาการเจ็บป่วยล้มตายเนี่ย มันมีความเกี่ยวโยง เกี่ยวข้องกับโรคปอดนะครับ ที่เกิดขึ้นในอะไรครับ ในทั้งคนแก่ แล้วก็ทั้งคนหนุ่มสาวแล้วก็คนแก่ เนี่ยก็เลยต้องใช้ข้อที่1นะครับประเด็นไม่ได้ต้องการจะให้มาโฟกัสที่ว่าเราถูกเราผิดข้อสอบยากหรือง่ายเดี๋ยวกูจะไปข่มเด็กข้างบ้าน ไม่ใช่นะครับ เราเรียนเราอย่าไปขิงกันนะต่างคนต่างเตรียมตัวนะครับ อย่างแรกที่จะให้ดูเนี่ยคือโครงสร้างนี้มันมี tense อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญในการแปลหรอก แต่ว่าก็อยากพูดถึงนะครับ have คือ verb ช่อง 1 ใช่ไหม verb to have ช่อง 1 นะครับ occurred คือ verb ช่อง 3 นะแบบนี้มันแปลว่า เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น แต่มันจะแปลว่าเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรเจ็บป่วยล้มตายมันจะเกี่ยวโยงกับมะเร็งปอดที่มันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ tense นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องการให้โฟกัสจริง ๆ คือ ตรงเนี้ย ไอตัว wording ตัวเนี้ยครับ มันคือเรื่องอะไรมันเรื่องเกี่ยวกับโควิดถูกไหมโควิด -19 นะครับ ซึ่งไอตอนโควิด -19 เนี่ยผมมีโพสต์หนึ่งที่ผมทำอยู่ ในเน็ตนะครับในแฟนเพจย่อยศัพท์โควิดมาให้ และผมจะบอกเสมอตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะครับว่าไอ้ศัพท์พวกนี้ครับมันจะมาจาก news หรือข่าวข้อสอบกพชอบไปเอาข่าวมาออก นะครับแล้วมันเป็นข่าวในเมืองไทยด้วยนะ อันนี้ไอ้เนี่ยโรคโควิดเนี่ยและผมจะชี้แนะเสมอว่าเดี๋ยวผมเปิดแอปให้ดูไอ้พวกข่าวเนี่ยครับข่าวภาษาอังกฤษเนี่ย ให้คุณเอามาจาก ออกฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่ออกฟอร์ด3,000 พูดผิด Bangkok Post Bangkok Post นั่นเองนะครับ Bangkok Post นะครับหนังสือแอปหนังสือ Bangkok Post นะจะเป็นตัวที่ รวม ไอตัว เดี๋ยวผมเปิดตอนโหลดแอปให้ดูนะครับโหลดแอปฟรีนะฮะ ถ้าจะสมัครสมาชิก แบบพรีเมียมก็แค่ผมไม่ได้ตังค์อะไรจากเขานะเพราะผมก็ใช้เหมือนกัน นะครับก็แค่เดือนละ33 บาทเอง เผลอๆถูกกว่าด้วยซ้ำเนี่ยบางกอกโพสต์ e-paper นะครับเปิดเนี่ยผมโหลดไว้อยู่แล้ว เนี่ยเปิดมาปั๊บมันก็จะเป็น เนื้อหาข่าว ข่าวคืออะไรครับข่าวคือโหลดนานนิดนึงเนาะมันก็จะเป็นหนังสือพิมพ์นะครับเดี๋ยวลองไปโหลดกันเองแล้วกัน ข่าวเกี่ยวกับอะไรข่าวที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยนี่แหละ แต่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเวลาเราอ่านเราจะอ่านได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องอยากรู้เรื่องรอบตัวเราอยู่แล้วอยากรู้เรื่องชาวบ้านอยู่แล้วเราก็แค่เปลี่ยนมาอยากรู้เรื่องชาวบ้านเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วเนี่ยเห็นไหมคำศัพท์มันก็เอาเหมือนคำศัพท์ที่เราเจอในข่าวเนี่ยเรื่องโควิดเรื่องอะไรแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกอย่างเช่น have occurred เนี่ย เราจะไม่ใช้ เกี่ยวกับโรคเราจะไม่บอกว่า happen หรือว่า occur เฉยๆมันจะต้องเป็นโครงสร้าง have occurred เพราะอะไรเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วไอ้มะเร็งปอดเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นสำนวนมันเป็นสิ่งที่จะปรากฏอยู่ในข่าวประจำวันซึ่งผมได้บอกแฟนเพจนะครับบอกผู้ติดตามในช่อง YouTube นะมาตลอดว่าบางกอกโพสต์ให้อ่านนะอ่านทุกวันนะครับนอกจากออกฟอร์ด 3,000 แล้วก็คือบางกอกโพสต์ฝึกอ่านทุกวันแปลไปเรื่อยๆแปลไม่ได้เลยก็แปลเรื่อยๆคือมันเหมือนเราว่ายน้ำไม่เป็นเลยเราก็ต้องว่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะว่ายเป็นเองอะนะครับเราต้องใจแข็งกับมันเพราะว่าเราหนีมันไม่พ้นไง นะคุณไม่สามารถเอาความไม่พร้อมของคุณไปต่อรองกับกรรมการออกข้อสอบกพ.ได้ถูกไหม ในเมื่อเรารู้แล้วกรรมการเขาเอาตรงนี้มาออกอ่ะเราก็เตรียมตัวให้ตรงจุดนะครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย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  อย่างที่ชัดเจนคำนี้อาจจะไม่ค่อยเจอในหนังสือพิมพ์นะครับแต่ว่ามันอยู่ในออกฟอร์ด 3,000 อีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณเตรียมตัว ประเด็นนี้นะครับในพี่แมงปอออกฟอร์ด 3,000 เนี่ยนะครับที่แนะนำไป อ่านข่าวในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ด้วยนะฮะ ถ้าอนาคตเขาเอาข้อสอบสไตล์นี้มาออกอีก คุณก็จะทำได้นะครับมาดูอีกข้อหนึ่ง นะอีกข้อหนึ่ง อันเนี้ยเห็นโจทย์แล้วรู้เลยว่ามันคืออะไรครับ เอามาจากหนังสือพิมพ์แน่นอนแล้วเป็นข่าวในเมืองไทยด้วยเพราะไอ้ 2.5 เนี่ยถ้าเราแปลภาษาอังกฤษไม่ออกเลยแต่เราไปเจอในห้องสอบอะเราก็พอจะเดาได้ว่ามันคือ PM ใช่ไหม PM 2.5 นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันคุ้นเคยมันเป็นเรื่องที่เกิดในชีวิตประจำวันเรา นะ The amount of 2.5 size dust dust ก็คืออะไรคุณรู้จักโตโน่ใช่ไหมโตโน่ and the Dust นะฮะโตโน่ที่เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งกัปตันทีมฟุตบอลเป็นโอ้เป็นนักร้องเพลงร็อกเนี่ยวงเขาชื่อโตโน่ and the Dust นะครับ dust แปลว่าฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออะไรฝุ่นที่มีขนาด 2.5 ก็คือ PM 2.5 ข้อนี้ถ้าเราเตรียมตัวแบบที่ผมบอกครับว่ารู้ว่าเราต้องอ่านภาษาอังกฤษจากข่าวบางกอกโพสต์ข่าวประจำวันทุกวันและเราจะไม่เตรียมตัวฉาบฉวยไปเอาวิชามารเอาเก็งข้อสอบอะไรแบบนี้เราเตรียมแบบ ระยะยาวเพื่อพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นจริงๆแบบนี้พอเราเจอ 2.5 ปั๊บเดาๆได้เลยมันคือฝุ่นคือ PM ประโยคนี้แทบจะไม่ต้องอ่านเลยอ่ะเพราะเรารู้แล้วว่า มันคือฝุ่น PM เราก็มาอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ reached นะ reaches dangerous สมมุติแปลไอ้ห่านี้ไม่ออกอีกนะครับก็คืออะไรครับฝุ่น PM มันอันตรายในกรุงเทพตอนวันจันทร์นะครับเนี่ยมันก็แปลได้แล้วไงมันก็รู้แล้วไงบางทีเราไม่ได้รู้ทุกคำแต่เราอยู่กับสิ่งที่เขาเอามาออกข้อสอบ นานๆเราก็จะเดาได้แล้วว่าคำพวกนี้มันแปลว่าอะไรถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่า1คือเขาเอา Oxford 3,000 มาออกนะครับคุณก็ search พี่แมงปอ Oxford 3,000 เจอนะครับหรืออาจจะเจอของน้องพี่อาจารย์คนอื่นคุณก็เอาของที่คุณเจอแหละไม่ต้องมายึดติดกับผมก็ได้แต่มัน Oxford 3,000 สถาบันเขาทำมาเหมือนกันนะครับคุณเชื่อถือข้อมูลได้เสมอไม่ว่าใครจะนำเสนอ นะฮะต่อมาคืออ่านบางกอกโพสต์นะครับหนังสือพิมพ์ เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเนี่ยยังไงก็ได้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับเอาเรามาทำข้อนี้ข้อสุดท้าย นะก็คือ amount ก็คือจำนวนนะครับฝุ่น PM 2.5 นะครับ sizes ก็คือขนาดนะ dust ก็คือ ฝุ่นที่มีขนาด 2.5 นะครับ นะ reach ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปแปลก็ได้ particle นะไม่ต้องไปแปลเพราะว่าทั้งประโยคนี้ถ้าเราอ่านแล้วเรารู้ว่ามันคือฝุ่น PM 2.5 แม่งก็คือจบนะครับ reach นะฮะ reach ก็คือการจับเข้าถึงอันนี้ก็เป็นศัพท์ที่อยู่ใน Oxford 3,000 อีกเช่นกันนะครับ เขาจะไม่ใช้ศัพท์ง่ายๆเห็นไหมกพ.ไม่ได้ใช้ศัพท์ง่ายนะ เขาจะใช้ศัพท์ที่ประมาณนึงอ่ะ แปล ถ้าจะเขียนเป็นศัพท์ง่ายๆมันก็เหมือนกับถึงขั้นอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยใช้คำว่า reach reach เหมือนยอด reach ใน Facebook อย่างเงี้ยนะครับยอด reach คือยอดการเข้าถึงนะถ้าศัพท์ง่ายมันอาจจะใช้ visit นะ visit ที่แปลว่าแบบไปเยี่ยมญาติไปพบญาติอย่างเงี้ยนะครับแปลว่ามาถึงอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะฟังดูตลกนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นศัพท์ในเชิงวิทยาศาสตร์ที่มันมาจากข่าวนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ศัพท์แบบเนี้ย นะซึ่งมันอยู่ใน Oxford 3,000 และประโยคนี้ทั้งประโยค อยู่ใน News นะอยู่ใน news ก็คืออยู่ในข่าวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านข่าวมาอ่าน Oxford 3,000 มานะในระยะเวลา อย่างน้อยๆ 3 เดือนก่อนสอบ คุณทำได้แน่นอน ไม่ว่าจะอ่อนขนาดไหน ผมเจอมาเยอะแล้วอ่อนมากอ่านแทบไม่เคยแปลได้เลยมาก่อนหน้านี้สุดท้ายสอบผ่าน เพราะว่าทำตามที่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คืออะไรครับ มันแตะอ่ะมันแตะระดับไอ้ฝุ่นเนี้ยมันแตะ dangerous นะ dangerous ก็คืออะไร dangerous ขยายด้วย level นะระดับอันตราย ขีดอันตรายนะครับ ขีดอันตราย นะก็คือมันแตะขีดมันถึงขีดอันตรายแล้วนะครับถึงระดับที่แบบเรียกว่าอันตรายสุดๆแล้วนะครับในกรุงเทพนะตอนวันจันทร์นะครับ ถ้า rank rank มันคืออันดับแบบตอนนี้บอลโลกอันดับทีมอะไรอันดับหนึ่งวะผมไม่รู้อันดับ 2 คืออะไร อันดับ 3 คืออะไรเนี่ย rank นะถ้า floor floor คือพื้นชั้นนะครับ นะชั้น floor คือชั้น อย่างเช่นเวลาเราไปห้าง first floor ก็ชั้น1นะครับ ground floor ก็คือชั้นที่ติดกับดินนะครับ method method คือ วิธีการขั้นตอนนะครับไอ้ตรงนี้เราจะต้องการบอกว่า เป็นระดับอันตรายนะครับ ซึ่งสำนวนที่ใช้เกี่ยวกับ PM 2.5 เราจะใช้ว่า dangerous level นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่อ่านข่าวมาบ้างอ่ะ ผมว่ามันจะงงๆระหว่าง 2 อันเนี้ย นะครับ มันใช้แทนกันได้อะแต่ถ้าอ่านข่าวมาบ้างอ่ะ เราจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นเรื่องรอบตัวมีใครไม่รู้จัก PM 2.5 ไหมล่ะ ทุกวันนี้ไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริง ๆ มันใช้ข้อ 2ก็จบตัวอย่าง 3 ข้อนะครับ อีก 2 ข้อจำไม่ได้ขอโทษทีเพิ่งออกจาก ห้องสอบนะแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ หมายถึงติดตามไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเริ่มหามาได้ แล้วก็จะมาเติมให้เติมให้จนครบนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร ถ้าใครที่อยู่ในเลเวลนะครับเลเวลเนี้ยเลเวล0ทางภาษาอังกฤษนะวันนี้นะ ก็คือแบบยังไม่ได้ก้าวขึ้นบันไดสักขั้นเลยอ่ะ ไอกระบวนการที่จะ up level ขึ้นไปนะครับ up level ขึ้นไปสู่ระดับที่เรียกว่าสอบผ่านนะถ้าสอบผ่านมันคืออยู่ขั้นประมาณนี้ นะครับ วันนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า ข้อสอบผมเอามาให้เห็นเลยข้อสอบจริงปี 65 เนี่ยว่าเขาเอามาออกจากไหน เอาอะไรมาออกข้อสอบนะครับ ย้ำอีกทีทุกคนในที่นี้เนี่ยก็ สามารถที่จะเข้าไป search ตัวนี้ได้นะครับ เขียนอย่างนี้ก็ได้พี่แมง ปอออกฟอร์ด 3,000 นี่คือแกนกลางของภาษาอังกฤษในระดับที่สอบกพศัพท์จะอยู่วนไปวนมาอยู่ในนี้นะครับ นอกจากนั้นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือมันจะมาจากข่าว ซึ่งผมจะแนะนำของบางกอกโพสต์ไม่เขียนชื่อแล้วกันนะฮะบางกอกโพสต์เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็คือสามารถโหลดได้ นะสามารถโหลดได้ก็คือเข้าไปใน App Store นะครับ แล้วก็ เนี่ย Bangkok อ่ะกรุงเทพโพสต์นะครับแล้วก็โหลดนะโหลดฟรีแต่ว่าถ้าจะใช้ แบบพรีเมียมแบบอ่านข่าวมาแล้วนะครับแบบอ่านฟรีก็มีนะครับแต่ถ้าจะแบบพรีเมียมก็ เดือนละประมาณ30กว่าบาทผมเชื่อว่าน่าคุ้มแน่นอนนะครับ กับการสอบผ่านอ่ะพอสอบผ่านแล้วเราก็เลิกสมาชิกก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับเนี่ยมีให้โหลด เป็นหนังสือเป็นหน้าๆเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นข่าวที่เรา คุ้นเคยอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ นอกจากนั้น ที่เจาะข้อสอบจริงๆนะครับก็ผมทำไว้ในช่อง YouTube นะฮะคุณก็เสิร์ชแบบนี้พี่แมงปออังกฤษ30พี่แมงปออังกฤษเฉยๆก็ได้หลังๆมันผมทำมากกว่า30ตอนแล้ว นี่มันก็จะขึ้นมาเซตนี้นะครับเซตนี้สำหรับ คนอ่อนคำศัพท์จริงๆนะมีอยู่30ตอนพอเริ่มติวเซตนี้จบได้คำศัพท์แล้วก็ไปอันนี้อีกเซตหนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งก็เป็นเรื่องตะลุย grammar นะครับตะลุย grammar ตะลุยหลักการอ่านโครงสร้างต่างๆนะครับผมเชื่อว่า2เซตนี้ ทำให้ทุกคนเปิดประสบการณ์เตรียมพร้อมที่จะไปสอบได้นะครับนอกจากนั้นถ้าจะเอาให้ชัวร์แบบ 100% ก็คืออย่างที่บอก Oxford 3,000 แล้วก็ตัวอะไรอะบางกอกโพสต์นะอ่านมันทุกวันนะครับสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกวัตถุประสงค์ในการเอาข้อสอบมาเฉลยเนี่ยไม่ได้ต้องการจะให้ดูว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่ต้องการจะดูว่าเขาเอาอะไรมาออกข้อสอบเพื่อที่มันจะได้เป็นการเตรียมตัวสอบในระยะยาวของทุกคนนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าการเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษอย่าเล็งผลระยะสั้นมันเป็นการแข่งวิ่งมาราธอนมันไม่ใช่การแข่งวิ่งระยะสั้นใครสม่ำเสมอใครเตรียมตัวก่อนใครอยู่กับมันนานกว่าได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้คุณอาจจะไปสอบปี66 67 68แต่ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับด้วย process ด้วยวิธีที่ผมบอกซึ่งพิสูจน์แล้วว่าข้อสอบเอาจากไหนมาออก นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้น้องๆพี่ๆทุกคนนะครับเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษแบบระยะยาวแบบหวังผลนะแบบสม่ำเสมอมีวินัยนะครับอย่าไปหวังอะไรแบบฉาบฉวยก่อนสอบนะครับแล้วก็อย่าเอาไอ้เรื่องพวกนี้มาทำให้ตัวเองเครียดเอามาข่มกันมาขิงกันไม่ใช่นะครับแบบเนี้ยผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าใครได้ดูจนจบนะคุณจะรู้แล้วว่าถ้าอยากสอบผ่านภาษาอังกฤษซึ่งอาจจะเป็นวิชาที่หลายคนแบบเหมือนกับไม่เคยคิดว่าจะผ่านเลยอะท้อแท้แล้วเนี่ย ทำตามนี้ผมการันตีผลว่าสอบได้แน่นอนสอบผ่านแน่นอนนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าการสอบผ่านคือ เหมือนกับความรู้ทางภาษาอังกฤษคุณจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ย้ำอีกทีอย่าให้ใครมากรอกหูข้อมูลผิดๆว่าเป็นข้าราชการแล้วไม่เห็นต้องใช้เลยภาษาอังกฤษ ใช้แน่นอนนะครับเพื่อนร่วมงานผมหลายคนยังไม่ผ่านไอ้ e-learning ที่เขาบังคับให้ไปอบรมเลยเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะหลังๆเนี่ย อดีตอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แต่ปัจจุบันใช้แน่นอนครับเจอทุกวันนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดแค่ว่าเราเตรียมตัวสอบรับราชการให้เราคิดว่าเฮ้ยเราพัฒนาตัวเอง อย่างน้อยๆก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเรา อย่างน้อยๆก็เพื่อตัวเราเอง และอย่างที่ดีที่สุดก็คือเพื่อประเทศชาติเนาะถ้าทุกคนความรู้ทางภาษาดีขึ้นเนี่ยประเทศมันเจริญขึ้นเยอะนะครับ แล้วมันเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองด้วยณวันนี้เริ่มต้นได้เลยขอบคุณครับ